สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Beauty ค่ะแหมวันนี้มาแบบ นิดนึงนะคะมาใน <coughs> ว่าไม่ได้อยู่ในฉากข่าวอะไรทั้งสิ้นนะคะมาอยู่ ภายในร้านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ในส่วนของสกินแคร์นะคะ ที่ตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ นั่นคือ Drunk Elephant นั่นเองนะคะ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับ moisture ของ Drunk Elephant อยู่แต่วันนี้เรามีตัวใหม่มาแนะนำนะคะ นี่คือ Drunk Elephant นะคะ Bora Barrier Repair Cream นะคะ แชวบนี่มา สีชมพูแบบนี้นะคะ ความจริงมันสีโอโรสเนาะ <laughs> จะเป็นสีชมพู นะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ หลักๆเลยเขาจะช่วยในเรื่องของการซ่อมและสร้างนะคะ ซ่อมและสร้างมันขึ้นมาใหม่นะคะสำหรับผิวที่มันเป็นแบบแห้งเสียเลยนะคะ ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่หลายๆคนจะมีความสงสัยว่านะคะ เอ๊ะ moisture ของ Drunk Elephant เนี่ยมันก็มี อยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะอ่ะ ไหนๆมีข้อสงสัยตรงนี้ขึ้นมาวันนี้เรามาขจัดความสงสัยกันนะคะอ่ะ3ตัวหลักๆเลยที่เป็น moisture ของ Drunk Elephant นะคะ ช่วยกันในเรื่องอะไรบ้างมาเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากตัวที่ 1 ก่อนนะคะ คุ้นเคยกันอยู่แล้วกับตัวนี้นะคะโปรตีนี่นะคะโพลีเปปไทด์ครีมนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการ ทำให้ skin barrier มันแข็งแรงขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็เป็น moisture ด้วยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังช่วยเรื่องของการ firming ด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวดูกระชับขึ้นด้วยนะคะ ข้อดีของตัวนี้มันมีอยู่ตรงนี้ค่ะ คือน้ำหนักมันเบา นะคะ หลายๆคนเริ่ม เอ๊ะมันน้ำหนักเบา มันน้ำหนักเบาจริงๆเดี๋ยวกดให้ดูนะคะ ออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อค่อนข้างเบาแบบนี้ นะคะ นะนี่ตัวเนื้อครีม เบานะคะมันเบา น้ำหนักมันค่อนข้างเบาเป็นเจลครีมเลยนะคะ นะคะด้วยส่วนของผสมของเปปไทด์นะคะ มันจะช่วย ทำให้ตัวโครงสร้างผิวมันแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มี Water Lily นะคะ Pygmy Water Lily นะคะ เข้าไปนะคะ นะคะ อันนี้ให้ความชุ่มชื้นอย่างดีเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ผิวดูกระชับด้วยนะคะ ให้ใช้ตัวสีเขียวนะคะ เป็นโปรตีนี่นะจ๊ะ ต่อมานะคะตัวสีม่วงนะคะตัวนี้ลาล่าเรโทรนะคะลาล่าเรโทร ชื่อมันใส่อยู่แล้วเลยว่าเป็นวิปนะคะลาล่าเรโทรวิปครีมเนื้อมันจะเป็นวิปนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเนื้อที่เป็น airy เบาขึ้นไปอีกนะคะ วิปครีมอ่ะรู้จักวิปครีมใช่ไหม นะคะวิปครีมที่มันอยู่ข้างบนน่ะคือเนี่ย มีความดูครีมครีมนะคะ แต่เบา นะคะ แต่เบาเลย นะคะ นะคะด้วยส่วนผสมของ ceramide นะคะ triple ceramide นะคะแล้วก็มีน้ำมันนะคะ เป็น African oil นะคะถึง 5 ชนิดด้วยกันนะคะ ดีมากนะคะ ฉัน love เขามากตัวนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ผิวแห้งเลยจริงๆแอดแนะนำ ตัว Lala Retro นะคะ มากๆนะคะความจริงมันเป็น all purpose cream ใช้ได้หลายจุดประสงค์นะคะ ผิวแห้งเสียอะไรก็ใช้ได้นะคะ ตัวเขียวอันนี้อีกรอบตัวเขียวนะคะต้องการผิวกระชับด้วยนะคะแห้งผิวกระชับใช้ตัวนี้นะคะ ถ้าผิวแห้งเลยจริงๆแห้งถ้าแบบเป็นเหมือนเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวล่าสุดกันนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะตัวใหม่ล่าสุดน้อง Bora Barrier นะคะ Repair Cream บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่ามันเป็นตัวนะคะที่ทำ ซ่อมและสร้างผิวขึ้นมาใหม่สำหรับผิวที่มันแห้งเสียไปแล้วนะคะด้วยส่วนผสมของButter Liquid Complex นะคะ แล้วก็มี zinc มี copper ด้วยนะคะ สิ่งที่แบรนด์ Drunk Elephant ให้ความสำคัญอีกอย่างหนึงก็คือค่า pH นะคะสีเขียวค่า pH 4.0 นะคะอันนี้ 5.2 แล้วก็ตัวน้องใหม่ล่าสุด pH ที่ 5.1 เป็นค่า pH ที่อยู่กลางๆนะคะ ทั้ง 3 ตัวเลยอ่ะ ตัวนี้เห็นเนื้อแล้วใช่ไหมเห็นเนื้อแล้วเนาะ นะคะอ่ะให้ดูเนื้ออีกรอบ เนื้อเขาค่อนข้างมีความหนานะคะเป็น buttery นะคะเป็น butter เลยเป็นเหมือนเนื้อเนี่ยดูนี่ เนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นผิวต้องแห้งเสียไปเลย นะคะผิวแบบต้องการการฟื้นฟูโดยด่วนจริงๆเพราะว่ามันค่อนข้างหนาและหนักนะคะเป็น ultra rich นะคะ เนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความเบานะคะไม่ชอบอะไรเหนอะหนะนะคะก็ ขอให้ผ่านตัวนี้ไปก่อนนะคะ มันค่อนข้างมีความ เหนียวของเขาอยู่นิดๆนะคะ หนักของเขาอยู่ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันในความเหนียวของเขาเนี่ยนะคะของเขาเนี่ยมันช่วยมากๆเลยเป็น repair cream จริงๆนะคะ ซ่อมและสร้างสำหรับผิวที่แห้งเสียดีมากจริงๆนะคะ มันเลิศจริงๆในส่วนผสมที่บอกไปนะคะตัว Butter Lipid นะคะ Zinc Copper เนี่ยมันดีมาก นะคะ ถึงแม้ฉันจะเป็นผิวมันแต่ฉันก็แอบชอบเนื้อเขาอยู่นะ นะคะแต่ถ้า สามตัวนี้ดิฉันชอบที่สุดดิฉันก็ชอบลาล่านะคะ ด้วยของมันเป็นแบบ airy ดูค่อนข้างเบานะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือ 3 ตัวนะคะของ Drunk Elephant นะคะ ที่วันนี้มานำเสนอกันนะคะ จะได้ไม่งงเนาะสำหรับ moisture ทั้ง 3 ตัวนะคะ แล้วก็ขอฝากน้องใหม่นะคะ Bora Barrier ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย